สวัสดีค่ะทุกคน ในที่สุดพวกเราก็ได้รับการยืนยันแล้วนะคะว่า BABYMONSTER จะมาทำ World Tour ที่ประเทศไทย ในช่องของ Baemon นะคะจะมีวิดีโอที่ชื่อว่า World Tour สองพันยี่สิบห้า อยู่ในนั้นเนี่ยก็จะบอกชัดเจนเลยว่า Baemon จะมาที่ Bangkok หรือกรุงเทพของเรานั่นเอง ใช่แล้วค่ะทุกคน BABYMONSTER กำลังจะมี World Tour ครั้งแรกของวงเลย โดยเมืองที่ Baemon จะไปนะคะมีทั้งหมด สิบ เมือง แล้วก็อาจจะมีอื่นๆเพิ่มเติมด้วยนะ อันนี้เราก็ยังไม่รู้เรื่องในอนาคต แต่หลักๆยืนพื้นที่เขามั่นใจเอาไว้แล้วเนี่ยว่าจะไปก็มีแค่ สิบ เมืองนี้นะคะ จริงๆแล้วนี่ถือว่าเป็นการเริ่ม World Tour ที่เร็วมากสำหรับวงที่เพิ่งจะเดบิวต์มาไม่ถึงปีนะทุกคน เพราะสาวๆทั้ง เจ็ด คนเนี่ยเดบิวต์ในวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันยี่สิบสี่ นะคะ อายุวงจะครบปีเนี่ยก็ต้องเป็นเมษาของปี สองพันยี่สิบห้า เลย ดังนั้นก็คือยังไม่ถึงปีเลยนะ ดังนั้นถ้าจะบอกว่าวงที่กำลังมาแรงไฟแรงที่สุดในช่วงนี้ก็น่าจะเป็นเบมอนนี่แหละทุกคน และความคิดที่ว่าจะทำ World Tour เนี่ยมันก็ดันมาพอดีกับช่วงที่เบมอนเปิดอัลบั้มเต็มใหม่นะคะ เพราะเพลงของวงตอนนี้ก็คือเยอะมากๆแล้วพร้อมที่จะทำคอนเสิร์ตเลย แถมเพลงแต่ละเพลงเนี่ยก็มีหลายบรรยากาศเลยนะคะ แฟนๆ น่าจะได้รับประสบการณ์ที่ดีแน่นอนตอนดูคอนเสิร์ต ล่าสุดเพลงที่เพิ่งออกใหม่อย่าง Love in My Heart เนี่ยก็ได้รับกระแสตอบรับที่ดีมากนะคะ เพราะว่าเป็นเพลงที่ค่อนข้างจะแหวกแนวจากสไตล์เบมอนปกติ เพลงเพราะมากนะคะ ฟังสบายๆลื่นหู แถมใน เอ็ม วี เนี่ยยังเต็มไปด้วยความอบอุ่นของสาวๆทั้ง เจ็ด คนนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ไปดูก็ต้องไปดูเลยนะ เพราะว่า เอ็ม วี เขาทำออกมาดีมาก เพิ่งเจอ Click Clack กับ DRIP แบบเท่ๆมา พอมาเจอเพลงนี้ก็คือไปไม่เป็นเลยนะคะ แต่เพลงนี้เนี่ยให้ความรู้สึกมีความสุขสบายๆ น่าจะเหมาะกับการเอาไปเปิดตอนปิดคอนเสิร์ตมากเลยนะคะ จุดหมายปลายทางแรกของ World Tour นี้นะคะ จะไปเริ่มที่เกาหลีใต้ในวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบหก มกราคม ส่วนกรุงเทพจะมาเมื่อไหร่ยังไม่แน่ใจนะคะ แต่ไม่น่าเกินมีนานี้ชัวร์ๆ โอเค งั้นสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน ฝากไลค์แชร์ช่อง BewBamTV นะคะ ขอบคุณค่ะ